อ่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราผมเองนะภูมิใจนะครับ นี่เราอยู่ใน Slime Rancher อีกแล้วนะครับ คือเดี๋ยว
วันนี้ Pokejai ก็มากินสเลอร์ปี้กับพี่ภูมิด้วยนะคะ ใช่ไหมพี่ภูมิ
นะก็มาเรามาเริ่มกันเลยนะ
ใช่ไหมพี่ภูมิ
อันนี้คือ อี พี สองนะฮะ
พี่ภูมินะกินสเลอร์ปี้กับพี่ภูมิด้วยใช่ไหมเลย
ใช่ อันนี้ฮะเดี๋ยว
เจ๋งนะกินเล่นเกมไม่สเลอร์
นี่ฮะ เดี๋ยวมาเล่นเลย ไปกินไป นี่ นี่เห็นไหมมันมีสองชั้นเลยนะส่วนอันนี้ก็ปกติก็มันจะหิวมากนี่อันนี้ก็ฟาร์มเลี้ยงไก่นะครับ อันนี้ผมรดน้ำเอาไว้นะ ว่ามันจะได้โตเร็ว อันนี้พวกไก่นะฮะ ผมจะเอาไว้ให้ตัว อันนี้ก็คือที่เก็บน้ำมันข้างหน้านะ น้ำ อะไร ตอนนี้ก็คือที่เก็บขี้นะฮะ ขี้ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ไปดูกันเลย ไปกันเลย นี่ครับสลามลาวา เงี้ยหลอดด้วย ตรงนี้ก็คือสลามน้ำน่ารักมากเลยอ่ะคือมันน่ารักมาก อันนี้ไม่รู้ว่าหิวน้ำหรือเปล่านะเดี๋ยวผมไปดูดน้ำ นี่พวกนี้เดี๋ยวผมเก็บอาหารมันก่อนนะอย่ากิน อย่ากินเด็ดขาด อย่ากินอันเป็นเด็ดขาด โอ้โหนี่ขี้เยอะมากเลยอ่ะคือผม ไม่ได้มาเก็บนะคะเพราะว่าคือผมไปไปใส่แบบไปจับสลามน้ำกับไปจับสลาม ลาวา แต่ตอนนี้คือต้องการแล้วนะ ตอนเนี้ยไม่ต้องการแล้ว เนี่ย แต่สลามน้ำยังต้องการอยู่นะฮะ คือสลามนั้นก็ยังต้องการอยู่อันนี้คือลูกไก่เดี๋ยวผมเก็บไปด้วยนะ ไก่จะเอาไปเพาะพันธุ์ โอ้ เก็บไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ลาม
My God
ลาม
ไปไปไป ไปเลย
นี่น่ากลัวมากเลยเนี่ยร้ายมาก
ไป ไกลๆ ไปดิ
ตอนนั้นน่ารัก ต้องไปเยอะเลยน่ารัก
เออ
ต้องไปยืนถือ
นั่นไงตัวหนาม แบบ พ็อกโก้ฟุต คือพ็อกโก้ฟุตเยอะมาก เนี่ยเดี๋ยว จิกจิก จิกจิกจิกไป เก็บลูกไก่มาด้วยเก็บลูกไก่ จะเอาไปเพาะพันธุ์นะ ไอ้ ตัวลาวากินนะ อ่ะจะให้ตัวลาวามันกิน ให้ตัวลาวามันกินนะฮะ เนี่ยไก่มันร้องเจ๊กเคียก ไก่มันร้องเจ๊กเคียก เก็บน้ำก่อนนะ เอออะไรอะไรไก่พันธุ์ไอไก่พันธุ์ อะไรไก่พันธุ์วะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คือมันจะไม่ปลอดภัยเด็ดขาด แล้วเก็บลูกไก่ไปแบบเพาะพันธุ์จ้ะ
ให้เรา ระวัง ระวัง เฮ้ยที่เดินเข้าไปหัวท้ากันเลย
แล้วก็แครอทละ เก็บแครอทเก็บเก็บแครอท เอาไปเยอะนะฮะ เอาเต็มแล้วนี่ เดี๋ยวผมเอาไปขายก่อน เอาไปเลย เก็บไก่ เอาไก่ ไก่อยู่ไหนวะ โห อยากกินกันนะใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่า งำ
เรามีมันตัด มันตัดได้
ใช่
เออเราจะตัด
คน เยอะมาก เราไม่ขายกันเดี๋ยวไม่ขาย
เราเก็บอะไร
เอาขี้สลามไม่ขายนะฮะ คือผมจะไปบนล็อกซนนะฮะ
พี่ครูปวดท้องไหมพี่ครูปวดท้อง
ไม่
น้องปวด
ของก่อนนะ
ตาม ทำไมกับหมา
อ่าเอาเอาจริงเอาให้มัน
เอาไปอีกก่อน
ตอนนี้ราคาตกนะ เดี๋ยวเราไปเพิ่มน้ำให้สลามน้ำกันเถอะนะ สนามน้ำของเรา รู้มากเลย ไอ้ที่แกหิวน้ำมันปะเนี่ย เนี่ยก็มีน้ำให้แกแล้วนะ ต้องไปเติมน้ำเพิ่มเปล่าวะน่ะ ตอนนี้ก็โตระเบิด ใจหมดเลย ไอ้เว้ยกลัว เดี๋ยวเราต้องไปเอาไก่ให้มันนะฮะ จะได้เป็นแบบ มันจะคือมันให้แบบ เงินเยอะเราเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน ผมลองอัปเกรดดูไหม ไอผมอัปเกรดให้มันนี่ฮะ อัปเกรด อัปเกรดให้มันแบบมี water tank ตรงนี้นะก็ นะ ดีดัสฟูดคืออะไรวะ ไม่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  ไม่เดี๋ยวเราไป ไปเลย ส่วนพวกไก่นี้เราก็เราเก็บไว้นะได้น้อง น้องตัวนี้ก็เก็บไว้ ดีใจกันนี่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  เรียกเรียกเรียกจิ๊บจิ๊บ ไป ไปแล้วเราเดี๋ยวเราไป ไป หา ไปเอาน้ำก่อนนะครับ กิน สลามวิ่งไล่ตามไก่ ตายตายตาย อันนี้ก่อนเลยเย้มาที่ก่อน ไอไก่ร้องเจ๊กเจ๊กเจ๊กยัก เฮ้ยเฮ้ยตัวสีทองสีทองสีทอง ทอง ไม่ ไป <laughs> เก็บข้าวโพดก่อน ไม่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  เก็บเก็บพอกก็ฟุตเยอะไปนะคะเพราะว่าเออ เดี๋ยวเราต้องเก็บพอกก็ฟุตไปนะคะว่าเดี๋ยว เราจะไม่มีอาหารให้เจ้าสลามน้อยกินนะฮะ เกิดใหม่มา นี่ เก็บเลย เอาจริง Blox Fruits มันหาง่ายมากเลยนะ หาง่ายกว่าแครอทอีกแครอทเกิดยากยาก ยากมากไป ฟาร์มเลี้ยงไก่ ไปเลยอาหารมาแล้วจ้า จะให้ฟาร์มนี้มันเป็นเพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงนะเพราะเพาะเพาะพันธุ์ไก่ จะได้มีอาหารให้กินให้ของไอ้เจ้าตัว นะจะได้มีอาหารให้กินกับเจ้าตัวลาวาเพราะว่าตัวลาวามันกินเนื้อไง กินเนื้อคือกินไก่แบบ ดีเพรสมาก นะฮะ ไปเติมน้ำก่อน ตลามาเอา มาให้แล้ว เดี๋ยวมันเป็นอะไรกันน่ะ อะไรกันหรอ เก็บหัวหน่อย ฮ่าฮ่าน่ารัก เฮ้ยเจ้าตัวนี้ไม่อยากอยู่ใกล้มากอ้า อยู่คนเมื่อไหร่ จริงตรงนี้สามารถเอาไก่ไปได้ ออโต้ฟีดนะ จ้า หนีดีกว่า ไปเลย นี่ ยังไง Blox Fruits อยู่ เอาจริง Blox Fruits มันเป็นแบบอาอาหาร บางอัน โอเค ตอนนี้หนึ่งทุ่มนะฮะเดี๋ยวเรา ไป ไป ต้องไปนอนอ่ะ ใช่ไม่ต้องไปนอน เนี่ยเราก็ต้อง sleep until morning นะไป ซึ่งตื่นมาเจ้าพวกนี้มันก็จะ
ด้วยอ่ะ น้าอยากเล่นด้วย
เอามาเล่นได้แค่คนเดียว เก็บแครอทก่อนเก็บแครอทก่อน อาหารเช้ามาแล้วจ้า ปัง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  อาหารเช้ามาหาแล้วจ้า ตัวเราอะผมไม่ค่อยไปแบบให้อาหารมันเพราะว่าเดี๋ยว เพราะว่าโดนระเบิดเพราะว่ากลัวโดนระเบิด ฮะ
เกมสลาม
มันเล่นได้แค่คนเดียว เอา ไก่ต่อหน้าเลย กินไก่ต่อหน้า เออเราผมหา อาหาร อาหารไม่ค่อยจะมีนะช่วงนี้เพราะว่าอ๋อโดนผม โอ้ใคร อะไร โอ้ โอ้ ไป ไปไกลไกลก่อนที่จะดอก สลามครับผมเราต้องช่วยสลาม อ๋อนี่ไปตรงน้ำเลย ว้าว เอ้ยช่วยสลามไว้นะอย่า มันไม่ค่อยจะมีอาหาร เออ แล้วหนูถ่ายคลิปอยู่อ่ะ เอาใจก็เล่นไม่เป็นหรอก ฮะ ไม่เป็นเอาใจไม่เคยเล่น <laughs> อะ ไม่เคย เก็บพอร์ตตรงนี้ไปด้วยนะคะ ไม่เชื่อพี่ยังไม่เห็นเลย พี่เพิ่งโหลดมาเมื่อวานอ่ะ พี่ไม่เห็นพอใจเล่นเลย ไปขี้โม้ พอใจยังไม่ได้โหลดมาเล่นเลยเกมนี้ยังไม่มีเลย อ๋อหนูจะถ่าย เออ หินมานี่หินหินเออมันไม่เป็นไก่ไก่มัน ไก่มัน อายุ เนี่ย อ๋อหนูถ่ายคลิปอยู่ อืม พอใจเล่นไม่เป็น ทำไมไม่
ลุงก็ขอไปเล่น
เอา ใจเล่นไม่เป็นอยู่เลย ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไร โอเค เฮ้ย หนึ่งหมื่นบาท โอ้ my god แล้วเก็บเงินกี่ชาติวะ ก็หนูถ่ายคลิปอยู่อ่ะ ที่ถ่ายคลิปเป็น สามสิบ นาทีนะ ยัง ได้แล้ว ไป ไปแย่ง ของกินไม่ค่อยจะมีนะคะวันนี้คือแบบมันของกินไม่ค่อยจะมีนะ ไป โอเค ไอตัวโกรธนี่มันจะ มันไม่โกรธอะ โดยการ โดยการนี่ฮะปล่อยมันไป มานี่ มานี่ มานี่เลย เราจะปล่อยเจ้าพวกดีนะคูณสู่ธรรมชาตินะฮะ เราจะปล่อยโจโกรธนะคูณสู่ธรรมชาติไป ไป ไปอยู่ไกลๆซะ <laughs> ใจร้ายใจเกเรเลือใจเกเรไป พี่ยังถ่ายคลิปไม่เสร็จเลย อ่าน่ารัก ตัวไหนที่โกรธวะ หาตัวที่โกรธก่อน นะ <laughs> โอเคอาหารเช้ามาแล้วนะ อาหารมาละ งำงำงำ ในตรงนี้ผมสร้างอะไรจ้ะ
ด้านนี้
Storage put out storage ก่อน
ไอ้อยากใช้ต้นไม้อ่ะ แต่แค่ต้นไม้อ่ะ
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไป ตอนกลางคืนนะกิน เออเดี๋ยวเก็บของนะ
ไอ้ตัวนั้นโกรธไง หน้ามืด หน้ามืด หน้ามืดอะโกรธ
ยังไม่มีเลยยังมีตัวหน้าโกรธ เออแล้วก็ ต้องเตะ เตะก่อน อันนี้มันมันเล่นได้แค่หกสิบ แล้วตัวนี้คืออะไรอ่ะ อันเนี้ยผมได้ผลลัพธ์ที่ตรงนี้แหละ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เดี๋ยวผมเอาไก่ไปให้เจ้าตัวลาวากินก่อนนะ จะเอาไก่ไปทั้งหมดกี่ตัวสิบตัวแล้วกันนะครับ จะเอาไก่ไปทั้งหมดสิบตัว เพื่อเอาไปมันไปกินนะเอาไปกิน สำหรับลารามลาวา ไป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 โอเคกินไปกินไปกินไปกินซะ ระเบิดตูมตามเลย รอบระเบิดแล้วโอเค นี่ทำมาหากินซะ กิน ไก่อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย จะได้มีแรงระเบิด ต้องระวังหน่อย หนีก่อน ว้า พี่ยังถ่ายคลิปไม่เสร็จ นี่เราผมเอาไปขายนะ มีอยู่สองพันไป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  ไอ้ตรงนี้นะผมจะเอาตรงนี้ ซื้อเลย หมดตูด มันคืออะไร ตัวนี้คือ
โอ้ได้เลย
ไอ้ตรงนี้มีไก่เยอะเลยนะ ที่ฟาร์มไก่ชัดๆเลยอ่ะ โอ้ อันนี้คืออะไร ห้าพันบาท เป็นอะไร มันคืออะไร แครอท โอ้ยมันฟาร์มตรงนี้ดีกว่าฟาร์มแครอทนะ ฟาร์มแครอท อันนี้คือฟาร์มไก่ชัดๆอ่ะคืออันนี้คือฟาร์มไก่ นะโอ้ my god อยู่ที่ลงไปก่อน ลงไปกัน อะไรอ่ะมีบอลด้วยเหรอ ใจหมดเลย ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร เดี๋ยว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 นะนะไปเลย พี่ถ่ายคลิปนะเกมเนี้ยไม่เหมือนกับ Roblox หรอก ใช้เป็นชั่วโมงนะเรียนมากกว่าเช้า ภารกิจเอ้ยได้ส่วนผสมใหม่ๆนะครับ นาร์เวอ่ะมันคืออะไร มันคืออะไร ไปมาให้เล่น <laughs> ใจจริงเลย นี่ตรงนี้คือที่ฟาร์มจะมีฟาร์มไก่ระดับขั้นเทพ ว่าไงพวกนาย ตัวเอาแครอทมาฝาก อืมมันเอา เอากินนะ อืม ไม่ เอาก็หนูถ่ายคลิปอยู่อะ พอใจ พอใจเล่นไม่เป็นหรอก ไม่เป็นพอตะ คือฮาร์ด ได้เนาะ อืมอืม อืมพี่ พี่ถ่ายคลิปอยู่พี่บอก อืม มันเสร็จแล้ว บรรยากาศ
โอ้ใกล้เสร็จแล้วเหรอ
ใกล้เสร็จแล้ว
เย้
ตอนนี้ถ่ายคลิปไป ยี่สิบเจ็ด นาที นานมากเลยนะเนี่ย คือเอาจริงนะ เกมนี้ใช้นาทีเป็นแบบ ใช้นาทีเป็นชั่วโมงนะฮะ เกมนี้นะ ใช้นาทีเป็นชั่วโมง
แล้ว
คือมันยาก
แล้ว Pojaiก็มาวุ่นวายกับพี่
คือ ใช่ วุ่นวายไหม
มามาจ้า
Pojaiเล่นไม่เป็นเดี๋ยว คือเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้ว เพราะว่ามันนานมาก เออ
น้ำเล่นด้วย
แล้วผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
น้องขอเล่นด้วยนะเล่นด้วย
กด subscribe บ๊ายบายท่านผู้ชมแป๊บนึง
น้องขอเล่นด้วย